จังหวัดนครราชสีมาร่วมกับสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา VC ค่ะเตรียมจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลในระดับเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 3 เดอะมอลล์โคราช อำเภอเมืองนครราชสีมา มีการประชุมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา VC โดยพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 ในฐานะประธานสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา VC เป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยนายวัชรพลโตมรศักดิ์ที่ปรึกษาสโมสรกีฬาวอลเลย์บอลจังหวัดนครราชสีมา ดร.ประทุมพันธ์พิสุทธิ์รองประธานสโมสรวอลเลย์บอลจังหวัดนครราชสีมา นายปรีชาลิ้มอ่วผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัดและตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้โดยในที่ประชุมได้มีการหารือเกี่ยวกับการเตรียมทีมตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 กรกฎาคม 2567 ที่โรงเรียนเทศบาล 2 วัดนิรมิตจังหวัดมุกดาหารโดยการแข่งขันมีทั้งในร่มกับวอลเลย์บอลชายหาดนะคะซึ่งทีมชายที่คว้าแชมป์ในปีที่แล้วมาครองได้สำเร็จจะได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้ายทันทีในฐานะแชมป์เก่าค่ะนอกจากนี้ทางสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา VC ได้มอบเงินรางวัลให้กับทีมชายและทีมละ 1 ล้านบาทนะคะให้กับทีมงานแล้วก็นักกีฬาที่คว้าแชมป์ในการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 19 ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 มาครองได้สำเร็จนะคะ ทั้งนี้ค่ะทางสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา VC เตรียมที่จะจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลในระดับเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ในระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 กรกฎาคม 2567 ทำการแข่งขันกันที่ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์นครราชสีมา แบ่งการแข่งขันออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ได้แก่ทีมหญิงและทีมชายค่ะประเภทละ 12 ทีม ชิงเงินรางวัลกว่า 50,000 บาท นอกจากนี้ทางด้านพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 ในฐานะประธานสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา VC ได้ดำเนินการในการขอพระราชทานถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเป็นสิริมงคลกับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ค่ะ